โครงการรีโนเวทของเรายังไม่จบนะฮะ
อันนี้ร้าวเลยร้าวหนักเลยฟิตคุณก็ร้าวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยรูปดูอ่ะเรียบเสมอเลย
จะทำอะไรต่อเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ
อ่ะ
อ่ามาครับผมวันนี้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการซ่อมพื้นกันต่อ
ต่ออีกแล้วอ่ะอย่างอันเนี้ยเราก็มีรอยร้าวเหมือนกันแต่เรายังไม่ได้ทำ
อ่านี่มันก็เป็นรอยร้าวนะฮะ
ไปดูใกล้ๆอันนี้ร้าวเลยร้าวหนักเลย
อ่า มองเห็นมาในกล้อง
โอ้ชัดแจ๋ว
โอเค
ตามนั้น
ก็เดี๋ยวเก็บรอยร้าวกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ อ่าประมาณนี้ก็ ก็ฝุ่นก็จะเยอะหน่อยนะฮะ
โอ้ย
เวลาทำก็ เปิดพัดลมเปิดพัดลมไว้นิดหน่อยเป่าให้ฝุ่นมันออกไปข้างนอกนะครับ
หาพัดลมหาอะไรมานะ อืม โอ้ยตาย
โอเคครับใส่หน้ากากป้องกันด้วยนะฮะ
ครับผม
ครับผมประมาณนี้ครับ
ยังไงต่อครับจากที่เราเปิดแผลแล้ว
โครงการรีโนเวทของเรายังไม่จบนะฮะรีโนเวทพื้นออฟฟิศนะครับ
อ่ะ
ก็วันนี้เราจะมา ซ่อม รอยร้าวที่มันอยู่บนพื้นเนาะ
อ่ะเราเปิดแผลรอแล้ว
อ่าดูกันว่าปูนอะไรมา
ปูนอะไรมาซ่อมอ่ะ ซ่อมรอยแตกพื้น
เราจะใช้ปูนที่ มันใช้เก็บรอยต่อของ
ตัวนี้นะ
Precast นะฮะ Precast ก็คือแผ่นคอนกรีตนั่นเองนะครับ ก็ปูนตัวเนี้ยมันจะพิเศษก็คือ มันไม่ยุบตัว แล้วก็มันมีความยืดหยุ่นด้วยแข็งแรงด้วยนะครับ
อ่า
อ่าปูนอะไร
ปูนอะไร
สิงห์
สิง
เอส เจ ศูนย์ หนึ่ง
เออ
โอเค เปิดดูกันเลยดีกว่าข้างในมีอะไร
อ่าไปเลยฮะ
เปิดง่ายมาก นะฮะ
ข้างในก็จะมีมีปูนอ่ะอ่ะ
ข้างในมีปูนครับ
มีปูนกับไอ้น้ำยา
อ่าแล้วก็น้ำยาของมันนะครับ
อ่า
ก็ไม่ต้องไปตวงน้ำอะไรเลยฮะเรามีน้ำยาสัดส่วนผสมเป๊ะอยู่แล้วนะฮะ
ก็เทไอ้น้ำเนี่ยให้หมด
ใช่ก็เทน้ำลงไปก่อนเลยแล้วก็เอาปูน
แล้วปูนใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปผสม
แค่นั้นเลยอ่ะ
กวนๆช่างลุย
ช่างมาผสมรส อย่าอย่าอย่าไปใส่ปูนก่อนนะใช่ไหมอันนี้สำคัญเหมือนกัน
ใส่น้ำก่อนมันจะผสมง่ายกว่าครับ
เออ ถ้าไปใส่ปูนก่อนเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรมัน
ใส่ปูนก่อนมันก็จะไม่ค่อยเข้ากันอาจจะเป็นเม็ดได้นะครับ
มันจะเป็นเม็ดอ่ะ เออ อืม อ่าโอเคช่างปั่นรถ ใช่ไหม
เออ
โอเคนะ
ประมาณ อ่ะประมาณนี้นะฮะ
โอเคปั่นแล้วก็จะประมาณเนี้ย บอกเลยว่าถ้าถ้าไม่มีสว่านนะปั่นถึงพรุ่งนี้ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่า
อ่า
โอ้โหมันดูเข้ากันยากอยู่นะ
อ่าก็กวนๆอีกนิดนึง
มาใช้ ใช้นี่แล้ว
อ่า
อ่าให้เคมีมันเข้า เข้าเนื้อก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม
โอ้เหนียวแล้ว
อ่ะเริ่มเหนียวแล้วใช่ไหม
เหนียวมากเลย
โอเคโอเค
ทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสองนาที
อืมนิดนึง
ใช่ครับ
ให้เคมีกระจายแตกตัวนะฮะเข้าไปในเนื้อปูนนะครับ
เออ
เวลาปั่นก็ อย่าปั่นแบบนานเกินนะฮะอย่าปั่นแบบโหห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าน้ำมันจะหายไปนะครับ
อ่า
อาจจะมีปัญหาได้นะฮะ
อ่ะเราไปดู รอยที่เราเจียไว้ไหม
ได้
อ่ะเราพาไปดูรอยกัน
โอเคครับก็มาดูรอยร้าวของเรากันดีกว่า
อ่ะแต่นี่เราเปิดแผลแล้วนะ
แต่แผลไปแล้ววิธีการก็
โอ้โหนี่
ไปดูกันที่คลิปนี้เลยนะครับ
นะฮะวิธีการ แต่เราใช้ใบนี้นะอันนี้ไว้เจียเปิดแผล
ใบเปิดแผล
อ่ะเขาเรียกใบอะไรพี่
ก็ใบตักกระเบื้องครับใบตักกระเบื้องทั่วไป
มาจากกระเบื้อง
ใบตัดกระเบื้อง
ครับ
โอเค
อืมอ่าเริ่มจากตรงไหนดีครับ
อ่ะพี่จะเจียรอยไหนก่อน
ตรงนี้เลยไหม
นี่แหละครับนี่แหละครับ
รอยเพียบเลย เอาเส้นนี้ก่อนเลยนะ
เปิดแผลเป็นตัวบีนะครับ
เปิดเป็นตัวบี
ไปดูคลิปนั้นเลย
อ่ะสมมติดูเสร็จแล้ว
โอเคสมมุติดูเสร็จแล้วนะครับ
สมมตินะ อ่ะ มาดูร่องเรานี่ ประมาณนี้ให้มันมีพื้นที่ให้ปูนเข้าไป
ประมาณเท่าไหร่อ่ะความกว้างที่เสีย
อ่าสักเท่าไหร่เดียเซนหนึ่ง
ห้ามิลถึงเซนหนึ่งประมาณนี้ครับ
เออ ประมาณนั้นครับ
ความกว้างประมาณห้ามิลถึงหนึ่งเซนนะครับ ก็ลึกความลึกก็ไม่ควรเกินหนึ่งเซนติเมตรนะฮะเวลาเสีย
อ่า
ครับ
จะกลายเป็นแผลใหญ่ไปแล้วอย่างนั้นนะ
ใช่
อ่ะช่างเราพร้อมยัง ปูนเราก็พร้อมแล้ว
จัดไป
จัดไปเลยนะโอเคช่างเริ่มตรงไหนดี
ใช่
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะอ่ะพร้อมวิธีการก็
เขียงปอนะฮะ
อ่า ปึ๊บใช้เกียงใบโพปึ๊บตักขึ้นมา
อ่าอีกนิดนึง
อ่ะอีกนิดนึง
ก่อนเราจะผสมปูนตัวเนี้ยควรจะเจีย รอยร้าวเตรียมไว้ให้หมดก่อนเลยนะครับ
เออก็คือมีกี่รอยเจียให้เสร็จ
เจียให้เสร็จก่อนแล้วค่อยผสมปูนมาซ่อมนะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่าปูนตัวเนี้ยมันอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่นะสามสิบนาทีป่ะ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
สามสิบนาทีถ้าผิวสามสิบนาทีใช้ไม่ได้นะครับแข็ง
อ่าถ้าเกินสามสิบนาทีปูนมันจะแข็งแล้วฮะต้องทิ้ง
ใช่ครับ
เออ
นะครับ ฉะนั้นต้องเตรียมรอยไว้ให้ก่อนให้พร้อมก่อน
โอเค โอเคก็ยัดเลย อ่าวิธีการก็เหมือนกับ เหมือนโป๊ะ
วิธีโป๊
โป๊ะทั่วไป
ซ่อมทั่วไปนะฮะ อ่า
ถ้าเป็นอย่างนี้เห็นป่ะ
อ่าครับอีกเทคนิคนึงนะฮะในการปาดนะครับ
อ่า
ช่างแนะนำมา โอเค ดู
ก็คือหลังจากยัดแล้ว
หลังจากยัดแล้วซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ
อ่า
อ่าเวลาเราจะปาดตรงปาดตรงให้มันแน่นอ่า
นี่ อ่า
ตักปูนิดนึง
ตักปูนมาก่อน
จับเกียงอย่างนี้นะครับจับเกียงอย่างนี้
แต่อย่างนี้ไม่เอานะ
อย่างนี้คืออย่างนี้คือไม่ได้นะครับ
ให้
ไม่ได้เนาะ
ถ้าอย่างนี้มันตั้งเกินไปเวลาเราลูดลงมา
ปูหายหมด
ปูนข้างในร่องอ่ะมันจะหลุด
อ่า
หายหมด
ออกมาด้วย
ตอน
อ่ามันจะขูดออกมา
อ่า
อ่าอันนี้ลองดูก็ได้ลองดูทีนี่เป็นอย่างนี้เห็นไหม
อ่า
เห็นไหมกินหมดเลย
อ่ามันจะขูดออกมา
เออ
อันนี้ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกไม่ถูก
อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ
ครับผม นี่วิธีการถูกอย่างนี้เดี๋ยว
เอามาเอามาอ่า
อ่าอ่ายัดไปก่อน ไปขวาไปก่อน
ปูนมันจะหลุดออกมา นะ
ก็คืออย่าเอียงมุมสูงไป
เอออย่าตั้งเอียงสูง
ใช่ครับ
เออ
เกินนะฮะ
อ่ามันต้องยังไงมันต้องยังไง
อ่า ต้องยังไงครับ
ประมาณนี้ครับ
อ่าดูด้านข้าง
อ่าแนบลงมาหน่อย
ก็คือแบบแทบจะแนบแนบพื้นเลยนะเมื่อกี้นะ
นี่ครับ
อ่านิดเดียวอ่ะ
เออ
ประมาณ
ยี่สิบสามสิบองศาประมาณนั้นอ่ะ
ลงประมาณนี้ ใช่ครับผมประมาณนั้น
ยี่สิบสามสิบองศาประมาณ
ถ้าอย่างนี้ติดโปรหมุด
อ่าอย่างนี้ผิดอ่าอย่างนี้
ประมาณนี้
อ่า
ถูก
อ่าโอเค
โอเคนี่เป็นเทคนิคนะ
นี่ครับประมาณนี้ อ่า
อันนี้เป็นเทคนิคนะฮะ
โอเคอ่ะทำต่อ
ถ้า
อ่ายังไง
ตรงเนี้ย
อันนี้ใช้กระดาษใส่เลย
สังเกตไหมถ้ามันนูนขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ย ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับตรงนี้เดี๋ยวรอมันแห้งเราใช้กระดาษทรายขัดออกได้นะครับ
ครับ อ๋อยังไงเราก็ขัดอยู่แล้ว
ใช่
โอเคอ่ะ
อ่าประมาณเนี้ย โอเคครับ ก็ ซ่อมรอยร้าวกันไปใกล้เสร็จแล้วนะ
อ่ะ
ก็ตามมาดูกันเลยว่าเป็นไงมั่ง
พาไปดูกันเลย
ที่เราซ่อมไว้นะครับ
อ่านี้เราเริ่มแถวๆนี้
อ่าใช่
อ่าปั๊บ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 โอ้โห
อ่าตามตามมา ตามมา
อ่า ออฟฟิศคุณก็เล่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs>
อ่าช่างเรานั่งทำอยู่เลย
อ่ะ โอเค
โอเคครับก็ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะฮะหลังจากเสร็จแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งวันหนึ่ง นะครับ
อ่า
แล้วเราค่อยมาขัดอีกทีหนึ่งด้วยกระดาษทรายนะครับให้มันเรียบ
อ่าโอเค
โอเคครับใช่ปล่อยให้แห้งเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง
ปล่อยแห้งเนาะ โอเคครับ
นะครับ
Tomorrow.
อ่า
มา
ขั้นตอนไหนแล้วครับเนี่ย
วันนี้ก็ อ่าวันนั้นเราซ่อมรอยต่อไว้เนาะ
เรายัดปูนไปละ
ซ่อมรอยร้าวเออซ่อมรอยร้าวไว้
อ่า
โดย เอส เจ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ยังไงแห้งแล้วเนาะ
ปึ๊บเรียบร้อย
แห้งแล้วมาดูกัน
ทำอะไรต่อฮะ
ขัดกระดาษทราย
อ๋อขัดกระดาษทราย
ใช่แล้ว
โอเค
ขัดกระดาษทราย
ไม่น่าใช่เรื่องยากอะไร
อ่ะ พี่เดือนมาขัดไม่ใช่
อ่ะ <laughs> ไม่ใช่
คนละคน
อ่า กระดาษทราย
กระดาษทรายเบอร์
ขอดูขอดูหน่อยได้ไหม
ร้อยแปดสิบ
อ๋อใช้เบอร์ร้อยแปดสิบเหรอ
ตามนี้
ครับผม
เออ
อ่ะ
อ๋ออันนี้แม่งขัดไปแล้วนี่หว่า
อ่าไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้อันนี้
โอเคครับ
อ่าประมาณนี้นะฮะกระดาษทรายละเอียดเบอร์ร้อยแปดสิบครับผม
อ๋อก็คือร้อยแปดสิบนี้ละเอียดอยู่นะ
ใช่
ก็คือไม่ต้องหยาบมากเพราะมันขัดง่ายนะ
หรือถ้า ถ้ามันหนาจริงใช้ร้อยหกสิบได้ไหมช่าง
ได้ครับผมแล้วแต่ครับได้หมดครับ
ถ้าสมมติฉาบแบบโอ้โหมัน
มันหนาไปก็
หนาไปจริงๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ใช้ร้อยหกสิบก็ได้
อยากสบายมือหน่อยก็อ่ะสากขึ้นมาหน่อย
อืม อ่าแล้ววิธี ขัด
นี่ครับ
เราเอาไม้มานะ
หาแท่งไม้หรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มันได้ระนาบนะฮะ
อ่าอะไรก็ได้ที่มันเหลี่ยมๆอ่ะ
เอากระดาษทรายมาพันมัน
ครับผม เห็นไหมครับ
อ่าอ่าวางไปอย่างนั้น
นี่
อ่ะเพื่ออะไรครับเนี่ยเพื่ออะไร
เพื่อเวลาขัดเราจะไม่ได้มันจะได้ได้ระนาบเนาะ
อ่า
มันไม่ใช่ถ้าใช้มือขัดบางทีแบบ
อ่า
โอ้โหตรงนี้เข้ามั่งตรงนี้ขัดแรงไปมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคเริ่มเลยไหม
อ่าเริ่มเลยดีกว่า
อ่ะขัดโชว์หน่อยขัดโชว์หน่อยตรงไหนยังไม่ได้ขัด
นี่ครับ นี่ครับ
อ่ะประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้นะฮะ
ก็คืออ่ะเราก็จะขัดของเราไปเนี่ยทั้งออฟฟิศเลย
อ่าดูเห็นไหมเรียบแล้ว
อ่ะอ่ะ ปึ๊บรูปดูอ่ะเรียบเสมอเลย
เรียบเสมอแล้ว
อ่ะจากก่อนหน้าที่มันจะนูนๆประมาณนี้
โอเค ใช่ เราก็จะขัดอย่างนี้นะฮะดูรอย
อ่ะ
มีเยอะไหม
ดู เพียบ เราก็จะทำมันทางออฟฟิศเลย
ใช่แล้ว
อ่ะ ขัดเสร็จทำอะไรต่อ
ขัดเสร็จก็
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาบอกไง
เราก็จะทำอะไรต่อเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ
โอเคครับ